มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคือมีเรื่องด่วนอะไรมากมายถึงได้เรียกมาประชุมตั้งแต่เช้าแบบเนี้ย
พอดีเรามีงานอย่างด่วนเลยครับต้องทำรายการให้กับช่อง
งานอะไรทำไมต้องรีบเร่งขนาดเออ
รายการรักลวงหลอกค่ะ
เออ
รายการนี้ใบบัวเคยดูนะคะเป็นรายการที่เขาเอ่อเอาดารามาพูดประสบการณ์เรื่องความรักของตัวเองที่เคยถูกหลอกใช่ไหมคะ
ใช่รายการนั่นแหละค่ะแต่ว่าครั้งนี้ทางรายการอยากเปลี่ยนแขกรับเชิญให้เป็นคนทางบ้านธรรมดาเพราะว่าหลังๆเนี้ยไม่ค่อยมีดาราคนไหนออกมาพูดเรื่องแบบนี้แล้วค่ะ ทางรายการก็เลยติดต่อนิวมาค่ะให้ช่วยผลิตรายการนี้แล้วก็เอาไปนำเสนอในอีกสองวัน
สอง
สองวัน
ใช่ครับและที่สำคัญนะครับเขาต้องการแขกรับเชิญสองคนแต่ปัญหาตอนนี้คือเรายังไม่มีข้อมูลยังไม่มีแขกรับเชิญที่จะมาพูดประสบการณ์รักลวงหลอกในรายการเลยแม้แต่คนเดียวผมถึงต้องเรียกทุกคนมาแต่เช้าแบบนี้ไงครับ
เอ่อว่าแต่ใครพอจะมีคนรู้จักที่พอจะเป็นแขกรับเชิญรายการนี้ไหมคะ
ผมว่ามันไม่ทันอ่ะเวลามันกระชั้นมากเราจะไปหากว่าจะเก็บข้อมูลอะไร ผมว่าถ้างั้นเราเอาคนในบริษัทเราเนี่ยแหละครับ
คนในบริษัทเหรอป๋า
ใช่
แล้วใคร
ใครอะคะ
ก็ นี่ไงนี่ไงนี่ไงตาม้ากับใบบัวไง
ฉันนี่นะ
เออ ก็แค่แบบว่ามาเล่าเรื่องที่เคยไปตกหลุมรักคนนู้นคนนี้แล้วก็โดนหลอกออกมาให้คนอื่นเขารับรู้ไงแค่นี้เอง
ไม่
อ้าว
ไม่ด้วย
ทำไมอ่ะเฮ้ยนี่มันวิกฤตจะไม่คิดจะเสียสละช่วยบริษัทบ้างเลยหรือไงฮะ
ไม่
ไม่
คือคือคือฉันไม่อยากจะออกทีวีแล้วให้กลายเป็นคนโง่ในสายตาคนอื่นว่าในชีวิตเคยโดนหลอกอะ
งั้นเอางี้ก็ก็ออกนะแต่ว่าแบบใส่วิกใส่แว่นดำติดหนวดหรือทำอะไรก็ได้ให้คนอื่นเขาจำไม่ได้ไงนะ
แล้วนี่นางใบบัวแม่ว่าก็ดีนะเพราะว่าแกจะได้เป็นคนที่คอยเตือนสติพวกเด็กผู้หญิงไม่ให้โดนหลอกแบบแกไงแล้วได้ออกทีวีด้วยนะไม่ชอบไง
ใช่
ได้ออกทีวี
อ่ะออกสิ
เฮ้ยจริงเหรอคะ เฮ้ยหนูจะได้ออกทีวีจริงเหรอคะ ใช่ งั้นหนูตกลงค่ะ หนูตกลงจะเป็นแขกรับเชิญรายการรักลวงหลอกให้เองค่ะ ดีมาก ได้ออกทีวีด้วย
พี่ม้า แล้วพี่ล่ะ
หัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ สวัสดีครับ เรื่องราวรักลวงหลอกของผมเนี่ย มันก็เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน ผ่านไปไม่ถึงปีนี่เอง เรียกว่ามันยังเป็นแผลสดๆกันอยู่เลย เรื่องมันก็มีอยู่ว่า จู่ๆเนี่ย ก็มี ผู้หญิงแหม่มต่างชาติคนหนึ่งเนี่ยเขาเข้ามาขอเป็นเพื่อนผมในโซเชียลมีเดีย เธอใช้ชื่อว่ามารินอันโต ต้องยอมรับเลยนะครับว่าผมแอบปิ๊งเธอตั้งแต่เห็นเธอในรูปครั้งแรกเพราะเธอทั้งสวยเซ็กซี่แถมมีดีกรีเป็นนักธุรกิจสาวฐานะดีที่สนใจจะมาลงทุนทำธุรกิจที่เมืองไทยด้วย เธออยากจะหาเพื่อนคนไทยที่ไว้ใจได้สักคน จากนั้นเราก็เริ่มพูดคุยผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ทั้งแชทและวิดีโอคอลกันมาเรื่อยๆจนผมรู้สึกไว้ใจและเชื่อใจเธอ ทั้งที่เรายังไม่เคยเจอตัวกันเป็นๆเลยสักครั้ง แต่เพียงไม่กี่สัปดาห์ เธอก็ทำให้ผมเริ่มตื่นเต้นเมื่อเธอบอกว่าเธอกำลังจะมาหาผมที่เมืองไทยเธอบอกว่าเธอตกหลุมรักผม จนอยากจะเจอผมเร็วๆแต่เธอต้องการรอจัดการเรื่องงานให้เสร็จเรียบร้อยซะก่อน เธอต้องการยืนยันและแสดงความรักที่มีต่อผม เธอบอกว่าเธอได้ซื้อแหวนมั่นราคาแพงประมาณสองล้านบาทไว้ให้ผมและจะส่งเป็นพัสดุมาให้ผมที่เมืองไทยล่วงหน้า ก่อนที่เธอจะเดินทางมาหาผม จากนั้นไม่กี่วันต่อมา ก็มีพนักงานโทรมาบอกผมว่า มีพัสดุที่บรรจุของที่มีมูลค่าสูงมากส่งมาหาผม นั่นก็คือ จากมาลินนั่นเองครับ แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกผมว่า ผมเนี่ยจะต้องโอนเงินเป็นค่าภาษีไปจ่ายให้เขาก่อนเขาถึงจะส่ง พัสดุนั้นมาให้ผมได้ ผมก็ไม่ได้ลังเลใจเลยเพราะว่าผมก็คิดอยู่ในใจแล้วว่าแหวนตั้งสองล้านบาทเนี่ย กับไอ้เงินภาษีแค่เจ็ดหมื่นเนี่ยผมควรจะเป็นคนจัดการเอง ผมก็เลย รีบโอนเงินไปให้เขาโดยที่ผมไม่ได้ลังเลอะไรเลย แล้ว เชื่อไหมครับว่า หลัง หลังจากที่ผม ผมโอนเงินไปเนี่ย ทุกอย่างมันก็อันตรธานไปจากผมหมดเลย ใช่ครับ ผมถูกหลอก ผมถูกหลอกโดยขบวนการ หลอกลักลวงเงินโรแมนซ์เกม ไม่ว่าจะเป็นมาลาลิน เจ้าหน้าที่ หรือพัสดุอะไรนั้น มันไม่มีเลยครับ ผม ผมถึงอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆเห็นว่า ผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย ต้องเจอปัญหาอย่างผม อย่าต้องถูกหลอกแบบผมครับ ขอบคุณครับ
คัดโอ้โห
ว้าว ว้าว
พี่มา
ว้าว
โอเคนะโอเคนะ
เฮ้ย
เฮ้ยยิ้มตามเลยอ่ะ
อุ้ยมี ร้องไห้ร้องห่มด้วย
ร้องไห้เออ
เฮ้ย
ดีนะมันรู้สึกโล่งใจเหมือนกันนะที่ได้แชร์ประสบการณ์เราไปแล้วมันรู้สึกเป็นประโยชน์ว่าที่คนอื่นเนี่ยที่เขาโดนเหมือนอย่างเราอ่ะมันเหมือนได้แชร์ประสบการณ์ไปอ่ะเออ
นี่ไงนี่ไงบอกแล้วไงว่าดีก็ไม่เชื่อไปอังไปอายเลยแล้วสุดท้ายเป็นไง
เออ เออ เออก็ดีแต่ถามคำถามเดียวอ่ะไอ้วิกไอ้แว่นเนี่ยใครเป็นคนจัดการใครเป็นคนคิด
เขา
เฮ้ยเท่ดิพี่คิดว่าพี่
เออ
เออ
เชก
เออไปไหนไม่โอ้โหแล้วมีคน
เขามีแต่พี่เสก
สักเพลงสิ
อ่ะ
สักเพลงสิ
จะบ้าแล้วเกิดมาไม่เคยเจอใครมืดบ้า คือเอ่อไอ้ประสบการณ์รักหลอกลวงของผมเนี่ยพูดแล้วก็อายตัวเองครับที่เห็นกันคุยกันผ่านสื่อออนไลน์เท่านั้น แต่ก็อย่างว่านะตอนนั้นเราตกหลุมรักไปแล้วรักแบบหน้ามืดตามัวสตงสติก็คงพังไปหมดแล้วครับเพราะหลงไปกับรูปในสื่อออนไลน์เท่านั้นจนลืมคิดว่า ไอ้พวกเหล่านั้นเขาสร้างภาพได้ทั้งหมดแล้วผมก็เลยอยากให้เป็นอุทาหรณ์นะครับจะได้ไม่เสียตังค์แล้วก็ไม่ต้องเสียใจภายหลัง
พี่มาร์คแกพูดดีนะ ฉันว่าโอเคเลยอะ
ใช่ผมก็ว่าโอเค เออนี่คุณ ผมถามอะไรหน่อยสิ
อะไรหรอ
คุณมีแฟนหรือยังอ่ะ
อะไรนะ
ก็ ผมอยากรู้ว่าคุณมีแฟนหรือยัง แล้วมีประสบการณ์รักลวงหลอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ที่ผมถามเนี่ยเพราะเรื่องงานนะผมไม่ได้จะละลาบล้วงอะไร
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้ว คุณมีแฟนยังอะ
มันเรื่องของฉัน ไม่ใช่สิ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน คุณจะอยากรู้ไปทำไม
เอ้าเอ้าผมอยากคุณเดี๋ยวก่อนสิเอ้าคุณ นี่ ผมถามนะเรื่องงานคุณยิ้มอะไรอ่ะ โอ้โห
แสงได้แล้วใช่ไหม
ได้ที่ก็ลงแสงพอดี
อ่ะเดี๋ยวลองดูเฟรม
ได้ได้เออ
เดี๋ยวผมแทนไอ้ใบบัวก่อนนะ
เออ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  ตกดิพอดีเลยกลางหลังจะบ้าแล้วจะหันหลังไปทำไมเล่า
อ้าวอ๋อ
เออนะเออ
กล้องจะอยู่ทางนู้น ก็ไม่บอกอ่ะมามามาเอาพร้อมแล้วมาเลยมาเลยลูกมา
แค่นั้นแหละ เออเออเออ มามามา
นี่นั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
นั่งตรงนี้เหรอคะ
เออ
โอ้โหสวยเลยวันนี้เป็นไงวันนี้พร้อมไหม
โอ้ยมันพร้อมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะคุณป๋อมันตื่นเต้นที่จะได้ออกรายการทีวีค่ะเมื่อคืนมันเลยนอนไม่หลับเลยค่ะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหนอนไม่หลับเลยเหรอผม
ขนาดนั้นเลย
โอ้สิ
เป็นกำลังใจให้นะ
โอ้ ย เป็นกำลังใจให้ฉันเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี่นี่นี่
นู่นนางใบบัวไม่ใช่ฉัน
เราไม่ได้นอนยังไงไหวเหรอวันนี้
อืมไหวสิคะไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณป๋อ
โอเคถ้าไม่ไหวรีบบอกนะ
ค่ะ
พี่ม้าครับพร้อมไหมครับ
พร้อมสิ
อ่าถ้าพร้อมงี้ทุก
ได้เลย
พร้อม
คนครับเตรียมประจำที่พร้อมถ่ายรายการครับ
โอเคเอาจริงเลยนะครับ
เตรียมอัดเทปรายการ
ไอ้บัวมองนี่เลยนะมองมาจากกล้องเลยนะ
โอเคค่ะ
พร้อมพร้อมพร้อม
รักลวงหลอกเทปห้า สี่ สาม สอง
Action
สวัสดีค่ะฉันนางสาวเจนจิราไกลทุกข์ เอ่อ เรื่องราวรักลวงหลอกของฉันเกิดขึ้นเมื่อประมาณหกเดือนที่แล้วค่ะ เหตุการณ์มันเริ่มต้นจากที่ฉันอะ ได้รู้จักผู้ชายหน้าตาดีคนหนึ่งผ่านทางโซเชียลมีเดีย แล้วเราก็คุยเล่นกันนะคะ ฉันว่ามันก็สนุกดีนะคะเหมือนได้มีเพื่อนไว้คุยเล่นแก้เหงาอะค่ะ เพราะฉันเองอะก็ไม่ได้มีแฟน ตอนที่เราคุยกันในโซเชียลมีเดีย ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีสุภาพเป็นผู้ใหญ่ที่ช่วยให้คำแนะนำกับฉันได้ จนวันหนึ่งเขาขอนัดฉันไปทานข้าวด้วยกัน ฉันก็ตกลงรับนัด เราไปทานอาหารด้วยกันที่ร้านอาหารบรรยากาศก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเลยนะคะ มีคนอื่นอยู่ในร้านตั้งหลายคนแน่ จนทำให้ฉันไม่ทันระวังตัว จากนั้นจู่ๆฉันก็รู้สึกง่วงนอนขึ้นมา แค่ไม่กี่นาทีฉันก็เบลอๆเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น เขาพยุงฉันออกมาจากร้านอาหาร มารู้สึกตัวอีกที ก็ตอนที่เขาพาฉันเข้าห้อง ที่โรงแรมม่านรูด และกำลังจะลวนลามฉัน ฉันไม่มีแรงขัดขืนเขาเลย ฉันคิดว่า ฉันคงจะไม่รอดจากเหตุการณ์นี้แน่ๆเลย ในตอนนั้นเอง แม่ และเพื่อนร่วมงานของฉันก็บุกเข้ามาช่วยฉันไว้ได้ทันเวลาพอดี วันนั้นถ้าไม่มีแม่ ไม่มีเพื่อนร่วมงานที่รักฉัน ฉันคงเสียตัวให้กับผู้ชายที่ฉันหลงเชื่อว่าเขาเป็นคนดี เพียงแค่เพิ่งรู้จักกันในโซเชียลมีเดียค่ะ จากประสบการณ์รักลวงหลอกของฉัน ฉันหวังว่า จะทำให้สาวๆทุกคนระมัดระวังตัวมากขึ้น แล้วก็ไม่หลงเชื่อใครง่ายๆนะคะ และจำไว้นะคะว่า ไม่มีใครรักเราจริงนอกจากครอบครัวของเราหรอกค่ะ
คัท
โอ้โหเยี่ยมมากดี
โอ้ยสุดยอดมากเลยบัว
เฮ้ย
ดีนะกับของพี่หน่อยนึง
ขอบคุณนะจ๊ะแม่ ขอบคุณป๋าขอบคุณพี่มานะคะที่ไปช่วยหนูในวันนั้นน่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรแหม
คนกันเองเว้ย
เหมือนลูกเหมือนหลาน
เออ
ขอบคุณนะจ๊ะแม่
ผมว่านะครับ ดูๆไปที่นี่ก็เหมือนครอบครัวเหมือนกันนะ
ใช่ดิ
คุณว่าไหม
นั่น
เออ นี่คุณ ผมส่งเทปรายการให้ช่องเตรียมออกอากาศแล้วนะ แล้วก็เลยปล่อยให้ทุกคนกลับไปพักผ่อนกันละ
แล้วคุณไม่กลับไปพักผ่อนเหรอ
ก็เดี๋ยวสักพักก็คงกลับอะ แล้วคุณล่ะ
ก็ฉันขอเคลียร์บัญชีก่อนนะแล้วก็ค่อยกลับ
อืม สองวันมาเนี้ยหนักหน่วงมากเลยนะคุณ
อืม
แต่ผมว่ามีความสุขดีนะ
ใช่ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าทุกคนที่เนี่ยผูกพันกันมากขนาดนี้อ่ะ
แล้วคุณล่ะ รู้สึกผูกพันกับที่นี่มากขึ้นหรือยัง
ก็ เอ่อ
นี่คุณ การบอกว่ารู้สึกดีกับใครหรือกับอะไรเนี่ย มันยากนักเหรอ
นี่ คุณจะถามหรือว่าจะหาเรื่องกันแน่
โอ้โหโอ้โหขึ้นขึ้นขึ้นไม่ว่าไม่เป็นไรคุณนี่คุณผมเริ่มหิวแล้วอะ เราไปกินข้าวกันไหม ไปผมไม่ต้องคุณเลี้ยงเอง
เดี๋ยวก่อน ขออีกทีสิ
ผมไม่ต้องคุณเลี้ยงเองไงผมเป็นคนชวนคุณก็เป็นคนเลี้ยงไงอ่าไม่ต้องงงหรอกแฟร์ ไปไปไป
นี่ทำไม
รีบไปทำรีบไปทำบัญชีให้เสร็จแล้วผมจะได้เลี้ยงคุณ
ฉันต้องเลี้ยงคุณด้วยเนี่ย
โอ้โหตัวอย่างของใบบัวน่ากลัวกว่าของผมอีกนะครับมีมิจฉาชีพแฝงตัวเข้าไปในสื่อออนไลน์ถ้าไปช่วยไม่ทันคงแย่ นี่ดีนะที่ในปัจจุบันเนี่ยสื่อได้ถูกนำเสนอเรื่องราวเตือนภัยที่เป็นประโยชน์แบบนี้มีอยู่มากมายและมีให้เลือกชมกันได้หลายช่องทางเลยครับทั้งทางสถานีวิทยุ โทรทัศน์และสื่อโซเชียลมีเดียถ้าเราเกิดบังเอิญไปเจอกับสถานการณ์แบบนี้แล้วสงสัยว่าเอ๊ะเราจะถูกหลอกลวงหรือเปล่าก็ถือว่าเป็นการช่วยเตือนกันละกันผู้รับสื่อก็จะได้เรียนรู้และระมัดระวัง เรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องดีๆนะครับน่าจะนำไปใช้ประโยชน์กันได้ผมว่าบริษัทของเราเนี่ยได้ทำเนื้อหาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับ
และจำไว้นะคะว่า ไม่มีใครรักเราจริงเท่ากับครอบครัวของเราหรอกค่ะ
จบแล้ว
โอ้ดูสิคะทุกคน ตอนใบบัวอยู่ในทีวีเนี่ยช่างสวยกว่าตัวจริงซะจริงๆ
ถุย
ทางช่องเขาชมมานะคะว่าแขกรับเชิญทั้งสองคนเล่าประสบการณ์รักลวงหลอกได้ดีมากค่ะ และเขาก็ขอให้เราทำเทปรายการต่อไปค่ะ
แสดงว่าเราได้งานนี้แล้วใช่ไหมครับ โอ้ย
แต่ว่าจะมีหลายบริษัทร่วมกันผลิตนะคะไม่ใช่แค่บริษัทเราบริษัทเดียว
โอ้ยไม่เป็นไรครับระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน
พูดเพื่อ
ก็คือจะบอกว่าถ้าสมมติเราทำรายการดีๆใช่ไหมพอต่อไปเนี่ยเขาก็ต้องชอบเราแล้วก็จ้างเราบริษัทเดียวทำแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
อืม
พูดเพื่ออะไรอะไร
เออพี่ม้าแล้วเงินเจ็ดหมื่นที่โดนหลอกให้โอนเนี่ยได้คืนยังอะ
อย่ายังเลยยังไม่ได้คืนเลยแต่ไอ้แต่ว่าเนี่ยเนี่ยตอนนี้ผมเนี่ยส่งหลักฐานทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นสลิปการโอนเงินหรือว่าไอ้ข้อความที่แชทคุยกันกับยายมาลาลินน่ะอยู่ที่สน.หมดแล้ว เหลือเหลือเหลือเพียงแต่ว่าตอนนี้เอ่อพวกตำรวจเขาเร่งดำเนินการให้ผม
ตามตัวอยู่ใช่ไหม
หวังว่าใช่ใช่ใช่
แต่นี่ว่าเรื่องนี้ต้องใช้เวลาในการติดตามนะคะพี่ม้า ทางที่ดีต่อจากนี้ไปเนี่ยพี่ม้าต้องตั้งสติดีๆนะคะ อย่าไปหลงเชื่อใครอีก ยิ่งคนที่แบบว่าเอาเรื่องความรักมาล่อเนี่ย มันจะทำให้พี่ม้าเสียใจเสียเวลาแล้วก็เสียเงินนะคะ
หรือเสียตัวแบบใบบัวด้วย
เสียเลยเหรอ
อ๋อเกือบค่ะหนูลืม <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้
จำไว้นะเรื่องความรักเนี่ยยังไงเนี่ยเราต้องไม่ทอดทิ้งคนที่อยู่ข้างๆเราคนที่จริงใจกับเราโดยเฉพาะคนที่แบบว่าใส่เครื่องแบบสีเทาๆแล้วก็มีคอปกสีขาวขอบแขนสีขาวอะไรเงี้ยนะจะละเลยเขาไม่ได้หรอกเลยนะว้ายนี่มันตรงอย่างที่พูดเป๊ะเลยอะ
ใจหมดเลยหมาเนี่ย เดี๋ยวมันจีบอะไรตรงๆแบบเนี้ยมันเขินไหมล่ะ
จริงๆนะครับคนทำสื่ออย่างพวกเราเนี่ยก็อยากทำประโยชน์ให้กับคนอื่นให้กับสังคมนะเพราะเหมือนกับคนเราเนี่ยทำดีเนี่ยมันก็จะมีความสุขมีความภาคภูมิใจครับก็อยากให้ผู้รับสื่อเนี่ยได้เลือกรับสื่อที่มีเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ไม่รุนแรงไม่ดราม่าไม่หยาบคายเพราะผู้รับสื่อเนี่ยเป็นผู้กำหนดทิศทางของสื่อในสังคม
จากประสบการณ์ชีวิตของใบบัวและพี่มานะคะ ถือเป็นประสบการณ์และก็เป็นบทเรียนที่ดีกับสำหรับคุณผู้ชมเลยค่ะ เพราะว่าเป็นตัวอย่างของการถูกล่อลวงทางเพศนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าโซเชียลมีเดียที่ใช้เป็นเครื่องมือในการหาคนรักหาคู่ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบัน และก็เป็นตัวอย่างของพิศวาสอาชญากรรมหรือ romance scam นะคะ ที่นักต้มตุ๋นจะหลอกให้เชื่อว่ารัก หลอกให้เชื่อใจ แล้วก็ให้ความหวังว่าจะแต่งงานด้วย โดยที่ใช้ความรักความเชื่อใจของเรานะคะ หลอกลวงแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกให้โอนเงิน หรือว่าการหลอกให้ทำสิ่งผิดกฎหมาย เช่นการขนยาเสพติดค่ะ โดยนักต้มตุ๋นเหล่านี้นะคะ ก็จะใช้กลยุทธ์โดยการเอาภาพคนอื่นนะคะ ที่หน้าตาดี บุคลิกดี ภาพลักษณ์ดี แล้วก็สร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาใส่ข้อมูลไปว่าทำงานอะไรนะคะ ซึ่งก็ทำให้เรานั้นเชื่อใจ แล้วก็เชื่อมั่นว่าเขาน่าจะเป็นคนดีนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งกลยุทธ์นะคะ ที่ถูกใช้ในการที่จะมาต้มตุ๋นเราออนไลน์นะคะ หากเรานะคะ ตกเป็นเหยื่อของเหล่านักต้มตุ๋นออนไลน์เหล่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะเก็บหลักฐานต่างๆ ที่เราคุยกับเขาผ่านทางแอปพลิเคชัน หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ เก็บรูปนะคะ เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็นำไปแจ้งตำรวจได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ หนึ่งเจ็ เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะคะ ที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะคะ เพื่อที่จะเป็นสายด่วนในการให้คำปรึกษาเรื่องนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามีตัวอย่างคำถามที่จะเช็คว่าเราถูกต้มตุ๋นแล้วหรือยัง อย่างแรกนะคะ เราลองให้เขาส่งรูปปัจจุบันให้ดูนะคะ หรือว่าลองชวนเขาวิดีโอคอลดู อย่างที่สองนะคะ เราอาจจะชวนคุยด้วยคำถามที่เฉพาะเจาะจงลงไปนะคะ เช่น ถามถึงครอบครัวของเขา ถามว่าเขาจบจากไหน ร้านอาหารในละแวกบ้านที่เขาทานคือร้านอะไร หรือว่าทริปท่องเที่ยวในความทรงจำให้เขาเล่าให้ฟังนะคะ คำถามเฉพาะเจาะจงต่างๆเหล่านี้จะช่วยทำให้เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเขามากขึ้น ถ้าเขาไม่กล้าตอบก็มีแนวโน้มค่ะ ว่าเราจะโดนต้มตุ๋นแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเขาให้โอนเงินเมื่อไหร่ขอให้ปฏิเสธในทุกกรณีเลยนะคะ อย่าใจอ่อนโอนเงินไปให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือว่าเราอย่าเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่าเอกสารที่มีข้อมูลส่วนบุคคลให้กับพวกเขานะคะ เพราะว่าเราอาจจะถูกนำไปปลอมแปลง แล้วก็นำความเสียหายมากับให้เราในภายหลังได้ค่ะ
คุณบัว คุณบัว ฉันคุณบัว คุณคน อยากเป็นนางเอก
อ่ะ edit เข้าที่เปรี้ยว
เราไปกินข้าวกันไหม เอางี้ ผมเป็นคนกิน <laughs> อะไรนะครู
ผมไม่ต้อง
ผมไม่ต้องเลี้ยงเอง